สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถนะฮะ Toyota Cross นะครับถือว่าเป็นรถตัวใหม่ป้ายแดงของทางค่าย Toyota เลยนะครับผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเห็นรถรุ่นนี้กับงาน damp ทั้งคันหรือยังนะฮะต้องบอกก่อนคันนี้นะครับติดชุดลำโพงนะฮะคู่หน้าคู่หลังเป็น Focal นะครับแล้วก็ในส่วนของงาน damp เนี่ย damp ทั้งคันเลยนะฮะรวมถึงหลังคาด้วยนะฮะงานติดตั้งเป็นแบบไหนไปชมงานติดตั้งกันดีกว่าครับ ตอนนี้เรา damp เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะพามาดูนะฮะในส่วนของตัวพื้นผิวนะฮะที่ damp แล้วนะฮะถ้าเรานิ้วดีดนะฮะ เสียงจะแน่นๆแบบนี้นะครับในส่วนของบริเวณฝากระโปรงนะฮะ เห็นไหมฮะ จะได้ยินเป็นสังกะสีเลยเสียงเหมือนสังกะสีเราเคาะเหล็กเราดีดอย่างเงี้ยเป้งเป้งเป้งเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเรา damp แล้วนะครับการเก็บเสียงตัวรถก็จะเงียบขึ้นนะฮะเสียงยางบนถนนเนี่ย แทบไม่ได้ยินนะฮะเรียกได้ว่าลดราคาแบบนี้นะฮะเป็นไฮบริดเงียบแล้ว damp เข้าไปเงียบเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวไปฟังคุณภาพเสียงในรถกันครับครับตอนนี้ก็อยู่ภายในรถนะฮะ Toyota Cross คันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังคุณภาพเสียงจาก Focal กันนะฮะว่ารายละเอียดเสียงได้เนี่ยเป็นแบบไหนบอกเลยว่าผมจะเน้นเพลงที่เป็นกีตาร์นะครับเพื่อให้ได้ฟังในส่วนของรายละเอียดของตัวลำโพง Focal คู่นี้นะครับไปลองฟังกันดีกว่าครับ
冷暖那可休？回头多少个秋，寻遍了，却偏失去，未盼却在手。我得到没有，没法解释得失错漏。刚刚听到，望到便更改，不知哪里追究。
一生何求？常判决放弃与拥有，梦内每点缤纷，一消散那可收？
ครับผมในส่วนของ
一
สไตล์ของ Focal เนี่ยเป็นลำโพงที่ให้รายละเอียดเสียงได้ดีนะครับ
生
เสียง lead กีตาร์เสียงรูดนะฮะเสียงนิ้วกับเส้นสายเนี่ยบอกได้เลยว่าละเอียดมากแล้วรวมถึงเสียงนักร้องก็โดดเด่นนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเนี่ยสไตล์ที่เน้นรายละเอียดเน้นเสียงนักร้องเด่นๆเนี่ยบอกได้เลยว่าลำโพง Focal เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ในคุณผู้ฟังที่ชอบสไตล์นี้อย่างลงตัวนะครับแล้วบอกว่าบวกกับ รถเงียบๆนะฮะนี่เป็นไฮบริดด้วยนะครับแล้วบวกกับ damp ทั้งคันเนี่ยเงียบจริงๆนะฮะอารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในบ้านเงียบๆหรือว่าใส่หูฟังฟังเพลงเน้นรายละเอียด เครื่องเคาะต่างๆนะครับหรือว่าเสียงกีตาร์เสียง lead เนี่ยสไตล์ Focal ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่สนใจแล้วออกรถนะฮะสวยๆแบบนี้กับ Toyota Cross นะครับและอยากติดตั้งระบบเสียงดีๆนะฮะอยาก damp ทั้งคันเพื่อให้รถมันเงียบนะฮะเบื่อกับเสียงยางเสียงบนถนนเนี่ยลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวเบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับหรือพิมพ์ at sign นะฮะตามด้วย Mirage Audio นั่นเองนะครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตาม Facebook YouTube นะครับกด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆมีรีวิวดีๆนะครับพลาดไม่ได้เลยวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ